สวัสดีครับผม ช่องจ๊อบไถดินสวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องใบดันครับมื้อนี้ ครับ หลังจากที่แต่งใบดันมาครับ แต่งทั้งลุ่มและแต่งทั้งเทิงครับ ใส่เขี้ยว เขี้ยวนี่ก็จากจานต้อมรถไถแหละครับ สั่งนำเพิ่นมาครับ แล้วก็มาติด ตามที่จริงมันบ่แม่นทรงนี้เนาะครับ มันเอาขึ้นแล้วมันชนกับกาดทั้งหน้าครับ ผมก็เลยได้ตัดแต่งเอาครับ ให้มันเข้ารูปครับ ตามที่จริงของเพิ่นตัวนี้ก็มันสิเป็นหอนออกมานี่ครับ ผมก็มาตัดตรงลงครับ เพราะว่าให้มันรับกันกับสองตัวข้างในนะครับ มันยังสิเป็นทรงงามครับ มันได้แต่งใส่ครับ เพราะว่า มันใกล้เนาะครับ มันต่ำก็บ่เป็นหยังครับ งามคือเก่า นี่ครับ มาเบิ่งเทิงลุ่ม หลังจากที่แต่งตอนนั้น ผมใส่เหล็ก เทื่อที่แรกผมใส่เหล็กสี่หุนครับ ฮองเข้าไปในนี้ ทำในมือนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เอาไปลองเฮ็ดงานลองเบิ่ง ก็ได้ผลดีครับ ม้วนดินดี ลากเบารถครับ เวลาลาก มันสิโค้งแฮงกว่านี้อีกเลยครับ โค้งตามนี่เลยครับนี่ มันสิโค้งจั่งซี้เลย มาจั่งซี้เลย บาดที่นี่ เอาไปลองเฮ็ดแล้ว เวลาเฮาลูบกลับคืนครับ สกีมันสิลากดินกลับมาครับ เพราะว่าสกีมันสิอยู่ต่ำลงครับ เพราะว่าตัวนี้มันหงายขึ้นครับ เฮาฮองขึ้นแล้วใบมีดหงายขึ้นครับ สกีมันก็สิโผล่ครับ ทั้งลุ่ม บ่หวิด เวลาลากดินกลับคืนสิเป็นคลองครับ บ่งาม มีหญ้ามีหยังติดกลับคืนครับ ผมก็เลยทำการตัดออกครับ ตัดเหล็กฮองออกครับ เพื่อให้มันใส่สกีได้ครับ ตัดออกประมาณกายครึ่งหมดแล้วครับ ผ่าออกไปเลย นี่แหละครับ ระยะห่างของมันเหลือส่ำนี่แหละ มันก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โค้งเล็กน้อยอยู่ แต่ลองดันเบิ่งมันก็ได้อยู่ครับ ใส่สกีฮองเข้าไปแล้วก็ เวลาลูบกลับคืนมันก็ได้อยู่ครับ ได้คือเก่าครับ บ่ลากแล้วครับ เพราะว่ามันงุ้มลงจักหน่อยแล้วเนาะครับ ถอดแหวนออกนำละวะ สกีก็ได้ แต่งหาจนมันได้ที่แล้วครับ สั่วสิเข้าที่ แต่งหาเอา ตอนบ่ทันตัดออกก็ดันดีโพดแล้วครับ ดันม้วนดินดี แล้วก็ดันเบารถ แต่ว่ามันหั่นอยากดักครับ มันบ่มีสกีเนาะ มันต้องถอดสกีเฮ็ดครับ ถ้าจะเอาแบบนั้นแบบเก่านะ แบบเหล็กสี่หุนฮองนะ ต้องถอดสกีออกแล้วก็ ยามดันมันสิดักครับ ดันยากเป็นคลื่นครับ แต่ว่าคันดันง่าย มันหันฮอดดินอ่อนมันดันง่ายครับ ถ้าดินเปียกจั่งซี้มันจะยากจักหน่อยครับ มันอาจสิง่ายสำหรับผู้เก่งกันแล้วก็บ่รู้คือกันล่ะครับ ผมดันบ่เก่งเนาะ ผมก็เลยแต่งกลับคืนครับ แต่ว่าบ่ตัดออกสุดนะครับ ยังอยู่ ก็ยังมีส่วนโค้งจักหน่อยอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการดันนำกันครับ เดี๋ยวสิดันให้เบิ่งครับ ว่ามันยังม้วนคือเก่าบ่ ตัดออกไปแล้ว ครับ ก็ได้พอเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่ามันหล่มแล้วครับ ลองดันไป นาคำเนาะ ก็ได้ไถตากไว้ครับ ลูบลูบลูบไป มันก็หล่มก็บวมครับ มันก็บ่สามารถเฮ็ดต่อได้อีก ก็ต้องตากไว้ก่อนครับ อยู่ไฮ่เลย นี่แหละครับ เฮ็ดนาคำมันก็ยากจั่งซี้แหละครับ กว่าจะแล้ว ครับ มาลองใบดันให้เบิ่งซื่อนะครับมื้อนี้ ลองว่าแต่งแล้วมันเป็นจั่งใดครับ ก็เลยดันดินเล่นนำ ก็ได้คราวหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เอาครับ คลิปนี้ก็สิขอปิดไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า หลังจากฝนตกพุ้นละคือครับ งานไถ ครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ